เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับช่องครูโด่ง Coin นอกจากจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้ทางด้านเหรียญนะครับครูโด่งก็จะมีการ ประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมด้วยสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาแกะซองนะครับซองอันนี้ก็ถือว่า ใหญ่มากเลยเป็นซองใหญ่มากเลยครับก็ได้มาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับแบ่งปันของสะสมมาให้สำหรับพี่ท่านนี้ก็จะเป็นพี่เดี๋ยวขอดูนะครับนี่พี่ปานีสังพิลมนะครับก็ขออนุญาต ปิดเบอร์โทรอะไรของพี่เขาเอาไว้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับเพราะว่าพี่ปานีสังพิลมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ครูโด่งรับซื้อเหรียญกษาปณ์แล้วก็ หลายอย่างนะครับส่วนใหญ่ครูโด่งก็จะซื้อมาค่อนข้างเยอะถ้าเกิดเป็นซื้อเป็น แบบเนี้ยที่เป็นแผงแบบเนี้ยใหญ่ๆแบบเนี้ยก็จะมีสองที่สามที่นะครับร้านปาหนันจิวเวลรี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ครูโด่งรับซื้อนะครับแต่ก็ดูหลายๆปัจจัยนะครับหลักๆแล้วราคาก็เป็นหลัก ก่อนที่จะมาแกะซองนะครับมาดูว่าครูโด่ง ซื้ออะไรมาบ้างเนี่ยก็เหมือนเคยนะครับถ้าเกิดใครมีเหรียญหนึ่งบาท ขออนุญาตนะครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงเหรียญหนึ่งบาทคุดนี่ก็สามารถติดต่อครูโด่งมาได้นะครับเพราะว่าเราก็ยังอยากได้อยู่นะครับเหรียญหนึ่งบาทคุดพระเศียรตรงนะครับแต่ขอเป็นของแท้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ของปลอมนี่ออกมาเยอะมากๆเลยก็ต้องระวังกันหน่อยถ้าเกิดใครมีเหรียญหนึ่งบาทคุดพระเศียรตรงที่เป็นของแท้ก็สามารถติดต่อครูโด่งมาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันนะครับสำหรับ ซองที่ ครูโด่งสั่งมาจากพี่ปานีสังพิลมนะครับเดี๋ยวมาแกะเอาให้เห็นเลย มีเพื่อนๆพี่น้องหลายคนก็สอบถามนะครูโด่งทำไมครูโด่งถึงทำคลิปแกะ ซองออกมาด้วยหรืออะไรแบบนี้ด้วยคือสืบเนื่องมาจากนะครับว่ามีเพื่อนๆพี่น้องหลายคนนะครับเฮ้ยครูโด่งไม่ได้ซื้อจริงบ้างอะไรไม่จริงบ้างเนี่ยก็เลย ทำแกะแบบเนี้ยถ้าเกิดแกะแบบนี้นะครับก็จะทำให้สามารถเห็นได้ชัดๆนะครับว่าเหรียญหรือว่าอะไรที่ครูโด่งสั่งมาเนี่ย ครูโด่งสั่งมาก็สั่งมาจริงๆนะครับซื้อมาเก็บสะสมนะครับทุกครั้งครูโด่งจะบอกนะครับครูโด่งเป็นนักสะสมนะครับครูโด่งไม่ใช่พ่อค้าเพราะฉะนั้นหลายครั้งที่นำมารีวิวครูโด่งก็นำมาจาก เขาเรียกว่าอะไรพูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมนะครับ นี่นี่เดี๋ยวอันนี้เอาให้ดูนะครับอันนี้ครูโด่งได้มาเป็นแผงนะครับ สำหรับพี่ปานีสังพิลมนี่ครูโด่งก็ซื้อมาหลาย หลายอย่างแล้วนะครับนี่หลายอย่างหลายชิ้นนี่คือเหรียญ แผงชุด โอ้โอ้ยนี่ครับผมนี่คือเหรียญแผงชุดประจำจังหวัดนะครับ นี่คือเหรียญแผงชุดประจำจังหวัดคือครูโด่งก็หาอยู่พักใหญ่แล้วล่ะ หาอยู่พักใหญ่แล้วล่ะแล้วก็เพิ่งได้มาเหรียญประจำจังหวัดนะครับนี่ ไม่แน่ใจน่าจะมีครบอยู่เนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ครับผมนี่คือแผงประจำจังหวัดนะครับถือว่าสวยนะครับชุดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวครูโด่งแกะให้ดูนะครับอันนี้ใส่ซองมาด้วย นี่คือแผงเหรียญประจำจังหวัดนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายาก อีกหนึ่งเหรียญนะครับอีกหนึ่งแผงนะครับ นี่ครับผมสมุทรปราการจนถึงอำนาจเจริญนะครับ นี่ครับผม วันนี้ก็เป็นการยืนยันนะครับว่าเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อหรือว่าครูโด่งตามหาครูโด่งก็ หามานะครับเนื่องจากว่าเราก็อยากได้เนาะนี่ครับผม เหรียญประจำจังหวัดนะครับใจจริงๆก็อยากจะมาทำเป็นคลิปนะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องเหรียญประจำจังหวัดนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็มีคำขวัญประจำจังหวัดเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเราก็อยาก อยากที่จะทำอ่ะเหรียญประจำจังหวัดนะครับด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไงแล้วก็ นี่คือด้านหน้ามาพูดด้านหน้าครับอันนี้ด้านหลัง จะแตกด้านหน้าด้านหลังนี่ไม่เหมือนกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนี่ไม่เหมือนกัน นี่ครับผม ก็เลยนำมาให้ชมนะครับว่าเหรียญที่ครูโด่งถือว่าสวยนะครับว่าใส่กรอบวางบนหิ้งพระนี่จะถือว่าจะสวยมากๆเลย นี่ครับผมวันนี้ก็ยังยืนยันนะครับว่า เหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อหรืออะไรที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งรับซื้อขึ้นมาจริงนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่น้องก็ สบายใจได้นะครับนี่ครับผมวันนี้ก็เลยแกะมาให้ดูอย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครมีเหรียญ หนึ่งบาทคุดพระเศียรตรงที่เป็นของแท้ก็สามารถพูดคุยติดต่อกันมาได้นะครับนี่ครับผมพระเศียรตรงนะครับสำหรับวันนี้แกะให้ชมนะครับสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.